ตอนที่ 15 มิโนทอร์ แปลไทยโดย MANGA-JUFF
เขาถามว่าชอบของขวัญไหม
ชอบมาอะไรกันเล่า ให้ทำงานหนักขนาดนั้น เพื่อแลกมาแค่นี้หรอ ฟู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 
หาจูน หาจูน นั่นไม่ใช่ถุงธรรมดานะคะ
หืมแล้วมันคืออะไรล่ะ
ถุงใบนั้นน่ะก็คือถุงที่สามารถใส่ของใหญ่ๆหนักๆได้มากมายยังไงล่ะ เขาเรียกว่าถุงวิเศษ
หืมถุงวิเศษ
พวกเขาอวยพรให้พวกเราเดินทางปลอดภัย ลาก่อนนะทุกคน
อืม เข้าใจแล้วล่ะ เช้าเนี้ยได้ยินข่าวจากพักซองจุน บอกว่า gate ที่อยู่ในนนซานหายไปแล้ว คงเป็นเพราะว่า gate นั้นเป็นทางหนีของพวกมนุษย์กิ้งก่า เพื่อหนีความพินาศของอาณาจักร เมื่ออาณาจักรกลับมาสงบสุข พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องย้ายที่อยู่อีกต่อไป แต่ถ้า dungeon สามารถถูกทำลายได้โดยไม่ต้องฆ่า monster มนุษย์กับ monster ก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้กันจนตายสินะ แต่ถ้าคิดแบบนั้น โลกที่เราอยู่ก็คงแก้ปัญหาทุกอย่างอย่างสันติไปแล้ว เรื่องเนี้ยปวดหัวจัง หยุดคิดดีกว่า
ยินดีด้วยนะรุ่นน้อง เมื่อวานดูเหมือนจะได้ของดีมานะ
ก็ใช่ แล้วเถอะล่ะไม่เป็นไรหรอ ใช้ยาล้ำค่าไป แต่ไม่ได้รับรางวัลอะไรเลย
<laughs> ไม่หรอก ฉันไม่ทำอะไรที่ขาดทุนหรอกนะ
หยดน้ำนั่นรู้ว่า
หา
หรอ
<laughs> เมื่อวานสนุกมากเลยนะรุ่นน้อง ได้ของที่ต้องการด้วยนะ ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันอีกนะ ไปล่ะ บาย นั่นมันนิสัยไม่ดีเลยนะ
ลูซิโอ เธอไม่มีอะไรหายใช่ไหม <laughs> เอาเถอะ ไม่รู้ด้วยล่ะ กลับบ้านกันเถอะ
จะกลับบ้านเลยเหรอ
<laughs> ก็ต้องไปรับเงินก่อนสิ
เฮ้
คุณได้รับโอนเงิน 8 ล้านวอน ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดที่แจ้งมาแล้วครับ โอนเงินส่วนที่เหลือเข้าบัญชีที่แจ้งไว้ครั้งก่อนแล้วครับ เราจะจัดการซากของมังกรแดงแล้วคำนวณเงินให้ทีหลังนะครับ พอพูดถึงซากนั้นก็ขายได้เงินด้วยสินะ <laughs> ที่ผ่านมาเข้า dungeon แบบลับๆ โดยไม่มีใบอนุญาต hunter <laughs> ได้เงินฟรีเพิ่งรู้ตอนนี้เองว่าสามารถทำรายได้เสริมจาก monster ด้วย ต่อไปถ้าฆ่า monster ได้ก็ไม่ควรปล่อยผ่านสินะ ผลพลอยได้จาก monster เป็นรายได้เสริมที่ไม่ควรมองข้าม
หืม มีอะไรดีๆตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
อ๋อ ตื่นแล้วเหรอ ไม่มีอะไรหรอก นั่งที่โต๊ะเถอะจะได้กินอาหารเช้า
ฮะ อาหารเช้า กลิ่นนี้ ไก่ทอดสินะ
อะไรกัน เมื่อวานก็แทะไก่ทอดไปตั้งเยอะแล้วนี่
หืม หอม ร้อน
โถเอ้ย ไอร้อนยังไม่หมดเลย ก็ต้องร้อนสิฉันไม่ร้อนได้ไงอ่ะเอารีบดื่มโค้กสิ
เฮ้ย เกือบตายแล้ว
นี่บอกให้กินช้าๆไงล่ะ ชาติก่อนอดเป็นอดตายมาหรือไง นี่แหละรสชาติที่ใช่ ว่ากันว่าไก่ทอดแพงๆแม้จะเย็นแล้วก็ยังอร่อย พออุ่นกินก็เหมือนกับตอนกินเมื่อวานเลยฮะ เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีตังค์ซื้อไก่ทอดอะนะ ฉันซื้อแค่2 ชิ้นกลับมาที่บ้าน เหมือนมันเพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี่เอง แต่ตอนนี้ฉันสามารถนั่งสั่งไก่ราคาเกือบ30,000 วอน รวมค่าส่งได้ตามใจชอบเลย เงินเนี่ยมันดีจริงๆเลย
เอ๊ะ ฮาจุนร้องไห้เหรอ หรือว่าลูซิโอแอบกินขาไก่ไป2 ชิ้นโดยไม่บอกอะ อ่ะ นี่อย่างน้อยก็ยังเหลืออีกครึ่งชิ้นนะ กินนี่แทนก็ได้
เฮ้ย จะบ้าเหรอ คำสั่งส่งของใหม่ คำสั่งส่งของใหม่ งานส่งของมาแล้ว
ฮาจุนต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่อะ ถ้าเป็นแต่ก่อนก็กลัวว่าจะว่างงาน กลัวว่าจะหมดงานทำก็คงจะทิ้งอาหารแล้วก็รีบไปแล้ว ตอนเนี้ยกินให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปเถอะ <laughs> ตอนเนี้ยเรามีเงินในบัญชีเกิน10 พันล้านวอนแล้วนะ งานส่งของ1งานหรือ2งาน ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ วิหารกรีก เฮ้ยหยุดมัน อย่าให้มันเข้าไปข้างในเด็ดขาด
ดีแล้ว
ไปกันเถอะพวกเรา
ลุย
ฝ่าบาททหารทั้งหมดพยายามสุดความสามารถแล้วพะยะค่ะ แต่ดูเหมือนจะไม่พอที่จะหยุดยั้งสัตว์ประหลาดได้นะพะยะค่ะ ก่อนที่มันจะบุกเข้ามา พระองค์ต้องรีบหนีไปนะพะยะค่ะ ฮะแล้ววีรบุรุษล่ะเป็นยังไงบ้าง เรื่องนั้นส่งคนไปติดต่อทุกคนที่ติดต่อได้แล้วขอรับ แต่อย่างเร็วที่สุดก็ต้องใช้เวลา3 วัน 3 วันทั้งที่งานเร่งด่วนขนาดนี้ จะให้พวกเรารออยู่เฉยๆรอความตายงั้นเหรอ เฮ้ย
กำแพงเมือง
โอ้ โพไซดอน ท่านจะทอดทิ้งพวกเราจริงๆเหรอ เอ๋ไม่อยู่หรอกเหรอ
พวกเรามาช้าเกินไป พวกเขาออกไปแล้วหรือเปล่า
นี่ก็เพราะเธอยืนยันจะเอาไก่ไปอุ่นในหม้อทอดไร้น้ำมันอีก 2-3 ชิ้นยังไงล่ะ
เขาลูซิโอไม่อยากทิ้งไก่ทอดนี่นะ
มากไป มากไปเยบ้า ดูจากที่มีคำขอร้องเข้ามาหลายครั้ง ก็คงจะเป็นเรื่องเร่งด่วนมาก จริงๆแล้วพวกเขารอเราจนเบื่อแล้วกลับไปแล้วหรอ
หาจูน หาจูนดูตรงนั้นสิ เฮลเฟลตัสไง
มาแล้วหรือ อะไรกัน ทำไมวันนี้บรรยากาศมันดูไม่ค่อยดีนักเลย คุณส่งคำขอไหมครับ โกรธมากเพราะเรามาช้าจริงๆหรอ มีเรื่องเร่งด่วนนะ ก็เลยเรียกมา คราวนี้อาจจะเป็นคำขอที่ยากหน่อยนะ รายละเอียดไว้คุยกันข้างในเถอะ เข้ามา ครับ เฮ้ย ข้าไม่รู้จะเริ่มยังไงดี เฮ้ย ความตึงเครียดระหว่างเรามาจากไหนกัน บอกมาเลยก็ได้ครับ ว่าต้องการอะไร ผมจะได้รับมือ แล้วก็ทำให้มันเสร็จเอง จนถึงตอนนี้เขาจะประหม่าก็ต่อเมื่อเจอไครอนเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่แสดงออกมาสินะ และความประหม่าของเขาก็ทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดไปด้วย ฮาจุนจำได้ไหมที่เราคุยกันกับเฟย่าตอนเจ้ากลับมาจากไฮมไฮ เรื่องที่คุณแนะนำให้ผมลืมนะหรอครับ ใช่แล้ว พวกเขาพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโลกที่แยกออก อ๋อ นึกออกแล้ว ดินแดนที่แบ่งออกเป็น7สาขา สถานที่ที่เปลวไฟสีฟ้าลุกไหม้อยู่ทุกมุม แต่พวกเขาบอกให้ฉันลืมเรื่องนี้ไปแล้วนี่ แล้วทำไมถึงพูดมันอีกล่ะ เฮ้ย ข้าอยากจะจัดการกับปัญหานี้ โดยใช้พลังของเทพเจ้าเท่านั้น แต่สถานการณ์กลับร้ายแรงเกินไป ดูเหมือนว่าเราถึงจุดที่ไม่มีอำนาจอะไรแล้ว การประชุมนั่นเป็นผลมาจากการรวมตัวของเทพทั้ง 12 องค์ ที่มารวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหาล่าสุด เรื่องหนวดที่โผล่ขึ้นมานะ พวกมันไม่ได้หยั่งรากลงเฉพาะในโลกของเทพกรีกและสแกนดิเนเวียเท่านั้น แต่ยังรวมถึงโลกมนุษย์ด้วย ไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์ของสิ่งนี้ตกลงมาบนโลกจากเบื้องบนหรือเปล่า แม้แต่เทพเจ้าก็ไม่สามารถทำอะไรได้กับสิ่งที่เติบโตลงไปในโลกแล้ว หลักเหตุและผล เฮ้ย เทพไม่ควรแทรกแซงกิจการของโลกมนุษย์ เพราะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่โชคดีที่พวกมันไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาได้ตามใจชอบ อย่างมากที่สุดเมล็ดพันธุ์ที่หว่านไว้แล้วก็จะงอกขึ้นมาเท่านั้น คุณเฮลโฟตัสครับ ผมขอโทษนะครับ แต่สิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่ตอนนี้ พวกมันคือใคร แล้วเมล็ดพันธุ์อะไรกันนะครับ นี่เจ้าไม่รู้จริงๆหรอ มันคือ ฮะ คุณพูดอะไรออกมานะครับ
รู้สึกเหมือนหมดสติไปชั่วขณะ ไม่ได้ยินอะไรเลย
อย่างที่คิดไว้สินะ พวกเขาไม่ควรรู้ ดูเหมือนว่าในอดีตเหล่าเทพได้รวมพลังกันเพื่อผนึกความรู้เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของพวกมันเอาไว้ และตอนนี้ก็เป็นเรื่องต้องห้ามที่จะเปิดเผยแม้แต่ชื่อของพวกมัน อย่างไรก็ตาม ไม่จำเป็นต้องรีบเรียนรู้รายละเอียดทั้งหมดหรอก สิ่งที่ฉันกำลังจะขอให้เจ้าทำน้องชาย อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกมันอยู่บ้าง จริงๆ แล้วเครื่องบูชาจากเกาะกรีกควรจะมาถึงวันนี้ แต่เรายังไม่ได้รับอะไรเลย โชคดีที่พวกเขาไม่น่าจะลืมเรื่องนี้เพราะการประชุมกับลุง แต่ถ้าเขารู้เรื่องนี้เข้า เขาคงจะโกรธมากแน่ๆ เราควรที่จะหาสาเหตุของเหตุการณ์นี้ให้ได้ก่อน ก่อนที่ลุงจะรู้เรื่อง และแน่นอน ข้าก็จะจ่ายค่าตอบแทนให้เจ้าอย่างงามเลย เข้าใจแล้วครับ ก็ไม่ได้ดูเป็นปัญหาใหญ่อะไร บางทีเครื่องบูชาอาจจะล่าช้าด้วยเหตุผลบางอย่าง มันเร่งด่วนขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ที่อื่นเราอาจจะมองข้ามเรื่องแบบนี้ได้ แต่มันไม่ใช่ ถ้าเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับมิโนทอร์
หืม ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่เรารู้กันทั่วไปหรอ เรื่องราวของราชินีที่ล่วงละเมิดเครื่องบูชาของโพไซดอนน่ะ ซึ่งทำให้เขาโกรธมาก
อะไรนะงั้นมันอาจจะเป็น
ใช่แล้ว นั่นก็คือเรื่องราวของเขาวงกตอันน่าสะพรึงกลัว ที่เมื่อเข้าไปแล้วก็ไม่มีทางที่จะออกมาได้ และสัตว์ประหลาดมิโนทอร์ หาจุนเราไปถูกทางจริงๆหรอ
แปลกจัง ฉันตามเครื่องนำทางมาตลอดเลยนะ หมวกล่องหน ดัดแปลง ทะเล เวลาที่เหลือ 30 วินาที เฮ้ยยาแล้ว การเคลื่อนที่เหนือทะเลด้วยหมวกล่องหนมีข้อจำกัดด้านเวลา โอ้ในที่สุดก็หาที่จอดได้แล้ว โชคดีจริงๆ เฮ้ย นึกว่าเราจะจมน้ำซะละ
นายไม่เคยเตรียมตัวให้พร้อมเลย ถ้านายลืมเรื่องเวลาจำกัดล่ะ
ถ้าเฮลโฟตัสส่งเราไปยังจุดหมายโดยตรง ก็คงจะสะดวกกว่านี้เยอะ
ท่านแฮลโฟตัสส่งเราไปเฉพาะสถานที่ที่เชื่อมโยงกับดวงดาวของเขาเท่านั้นอย่า
เฮ้ย อันดับแรกเลย ฉันว่ายน้ำไม่เป็นด้วยซ้ำ บางทีเราควรซื้ออะไรสักอย่างสำหรับเรื่องนี้ไหม เรือของเทซิอุส 30 ล้านคะแนนอโก 50 ล้านคะแนน เรือโนอาห์ 100 ล้านคะแนน บ้าเอ้ย นี่มันไม่ใช่ราคา มันคือการปล้นชัดๆ
แล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะฮาจุน
จะทำอะไรได้ล่ะ เราก็ต้องขายอะไรสักอย่างแล้ว เริ่มจากมองหารอบๆตัวก่อนดีกว่า ผมรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็เลยเอาของชิ้นนี้ติดตัวมาด้วย ถุงวิเศษที่ฉันได้มาจากราชาแห่งเผ่ากิ้งก่า ถึงแม้ว่าฉันจะใส่ทุกอย่างที่จำเป็นลงไปในนี้แล้ว แต่ก็ยังมีที่ว่างเหลืออีกเยอะเลย มันคุ้มค่ากับความพยายามที่ฉันทุ่มเทไปในการทำลายมังกรแดงจริงๆ <laughs> ลองดูสิ ฉันจะเห็นอะไรจากตรงนี้ไหม โอ้โอ้โอ้ นั่นอะไรอะดูเหมือนจะมีที่ที่คนอาศัยอยู่แถวนี้นะ สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือ ไปที่นั่นแล้วก็หาวิธีไปที่เกาะกรีก
เฮ้ย พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่
เฮ้อ
พวกเจ้าบุกรุกเข้ามาในดินแดนของพวกเรา
ดูเหมือนเราจะมีปัญหาแล้วใจเย็น ใจเย็น ผมแค่กำลังมองหาเรือ ที่จะพาผมไปที่เกาะกรีกก็เท่านั้น
กรีกเหรอ พวกเจ้าไม่รู้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นน่ะ
นี่ เดี๋ยวก่อน ช่วยเล่าเกี่ยวกับตัวพวกเจ้าให้ข้าฟังหน่อยจะได้ไหม ใครกันวะ ข้าก็แค่อยากรู้ว่าแขกของข้าเป็นใคร
โอ้ ท่านเทซิอุส
<laughs> ท่านี่คือเทซิอุส
วีรบุรุษที่มีชื่อเสียงที่เอาชนะมิโนทอร์ได้
เทซิอุส
เทซิอุส เขาคือวีรบุรุษเลื่องชื่อที่เอาชนะมิโนทอร์แล้วก็หลบหลีกหนีออกจากเขาวงกตออกมาได้ เขาเคยเป็นกษัตริย์แห่งเอเธนผู้กระทำวีรกรรมมากมาย จึงได้รับความเคารพอย่างสูงทั้งเทพเจ้าแล้วก็มนุษย์
ดูจากเครื่องแต่งกายแปลกๆของเจ้า เจ้าจะต้องเป็นคนส่งของของเทพเจ้าที่มีชื่อเสียงที่ข้าได้ยินมาแน่ๆ ฮะ คุณรู้จักผมด้วยเหรอ แน่นอน เจ้าสวมชุดที่น่าสนใจมาก ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะ เจ้าก็คือวีรบุรุษมือใหม่ที่กัปตันพูดถึงสินะ กัปตัน
เขาคงหมายถึงเจสันจากเรืออโกน่ะ
อ๋อใช่ คนที่สั่งให้ผมไปฆ่าไซเรนน่ะเหรอ ถึงแม้ว่าวันนั้นผมจะเกือบจมน้ำไปกับไซเรนแล้ว แต่ก็ต้องขอบคุณภารกิจนั้น ถึงทำให้ฉันมีเงินมากมายเชียวล่ะ แต่ทำไมคุณถึงเรียกผมว่า วีรบุรุษมือใหม่ล่ะครับ หืม เจ้าไม่รู้เรื่องชื่อเสียงของตัวเองเลยเหรอ เจ้ากำจัดไซเรนในรังของพวกมัน แถมยังเอาชนะไฮดราเพื่อรักษาของของไครอนด้วย ยิ่งไปกว่านั้นข้าได้ยินมาว่าเจ้าไปถึงเฮมไฮตามคำขอของเทพสแกนดิเนเวียด้วย เจ้ามีชื่อเสียงแล้วนะ เจ้าคิดว่าไม่มีใครที่ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับความสำเร็จของเจ้าเลยงั้นหรอ ก็ใช่ ผมก็ทำมาเยอะเลย
ละลูซิโอ บางทีพวกเขาอาจจะพูดถึงลูซิโอด้วยนะ
อ๋อ ก็นะ ข้าก็ไม่แน่ใจ ข้าคิดว่าข้าเคยได้ยินอะไรบางอย่างเกี่ยวกับนิมฟ์ที่ติดตามวีรบุรุษมือใหม่
<laughs> งั้นสำหรับทุกคน ฉันก็แค่พูดติดตามสินะ
โอเอ โอเอ สู้ๆนะ งั้นพวกเจ้ากำลังวางแผนที่จะไปเกาะกรีกใช่ไหม ถ้างั้นเจ้าก็ควรอ่านสิ่งนี้ หืม นี่มันอะไรเหรอ ลูซิโอ มันเขียนว่าอะไร
โอ้โห มันบอกว่าเป็นคำเตือนว่าสัตว์ประหลาดจากเขาวงกตอันน่าสะพรึงกลัวบนเกาะกรีก ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย อะไรนะ แต่คุณเทซิอุสไม่ได้เอาชนะมิโนทอร์ไปแล้วหรอครับ ข้าไม่ได้ฆ่ามัน ข้าแค่จับมันขังเอาไว้ และข้าก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ดูเหมือนว่ามิโนทอร์จะได้รับการปล่อยตัวแล้ว เพราะงั้นพรุ่งนี้เช้าข้าตั้งใจจะไปจับมันอีกครั้ง เพราะงั้นคนส่งของของเทพเจ้า เจ้าจะไปกับข้าไหม หวังว่าอย่างน้อย ครั้งเนี้ย ฉันก็ไม่ต้องต่อสู้นะ ผมจะไปครับ แต่เหมือนเคย มันไม่ได้เป็นไปตามแผนหรอก ลูซิโอ ตื่น
ขออีกแค่5 นาทีเถอะ ขอแค่5 นาที
5 นาทีรายการเรือกำลังจะมาถึงแล้ว รีบล้างหน้าแล้วลุกขึ้นได้แล้ว
พวกกะลาสีไม่นอนกันหรอหืยข้างนอกยังมืดอยู่เลย
กัปตันเป็นคนตัดสินใจว่าพวกเราจะออกเรือเมื่อไหร่ พอได้แล้วไปล้างหน้าแล้วก็เริ่มเก็บของได้แล้ว
โอเค ฉันเข้าใจแล้ว
ทำไมเธอถึงขี้เกียจแบบนี้ทุกวันเนี่ย สงสัยจังว่าเทซิอูจะหาเพื่อนร่วมทางที่คู่ควรให้เราได้ไหม เฮ้ย เรือจะออกตอนรุ่งสาง เพราะงั้นไปนอนพักผ่อนให้เต็มที่เถอะ แล้วข้าจะพยายามรวบรวมทีม เข้าใจแล้วครับ แต่ผมสงสัยอะไรบางอย่าง ท่านไม่ได้เอาชนะมิโนทอร์แล้ว ในอดีต มันก็ใช่ แต่ข้าได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหญิงแห่งกรีก อาริเน่ มิโนทอร์รูปร่างของมันก็คือการลงโทษจากสวรรค์สำหรับการพยายามหลอกลวงเทพเจ้า ความอับอายของราชวงศ์แห่งกรีก ผลลัพธ์ของการสมสู่ต้องห้าม ชั่วร้ายและน่ารังเกียจจนแทบไม่อยากพูดถึง ตามตำนานสัตว์ประหลาดนั่นควรจะตายไปแล้วด้วย แต่ทำไมมันถึง กลับมาแล้วก็ทำให้เกาะหวาดกลัวอีกครั้ง นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าเร่งรีบเดินทางมาที่นี่จริงๆ ถ้าเป็นไปได้ข้าอยากจะฆ่ามันด้วยมือของข้าเอง งั้นการรวบรวมของกลุ่มใหญ่ก็ไม่จำเป็นนี่ครับ ตอนแรกข้าก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แล้วข้าก็ได้ยินสิ่งนี้จากผู้ส่งสารของเฮอร์คิวลิส เฮ้ย เขาได้ยินอะไรมากันแน่ บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เฮลเฟลตัสพยายามจะบอกฉัน บางสิ่งที่แยกออกเป็น7สาขา และหว่านเมล็ดไปทั่ว โอ้ย ฉันเบื่อกับการต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดจริงๆ ฉันจะสมัครเข้าไปในเรื่องไร้สาระโดยที่ไม่รู้อะไรเลยไม่ได้นะ
ฮาจูน ลูซิโอล้างหน้าแล้ว น้ำเย็นช่วยได้มากเลยในตอนเช้า
โถ่ยเด็กไร้สาระ ท่านเทซิอุส เจ้ามาถึงแล้วเหรอ ข้ากำลังจะไปตามเจ้าอยู่พอดี
หาจูนตื่นสาย
นี่เธออยากตายเหรอ เราจะออกเรือในไม่ช้า ขึ้นเรือเรารออยู่ที่นั่นเลย พวกเขาจะพาเจ้าไปที่ห้องพัก ครับ
ค่ะ
ว้าว มันดูเด่นสง่ามาแต่ระยะไกล พอเข้ามาใกล้ๆ มันก็ใหญ่โตมากเลย
นี่เป็นครั้งแรกของลูซิโอที่ได้เดินทางบนเรือของวีรบุรุษด้วย
แต่เราทั้งคู่ก็เคยอยู่บนเรืออาโกมาแล้วนะ เรือลำนี้ดูเหมือนเรือจากวันพีซเลย <laughs> มันชัดเจนขนาดนี้แล้ว รู้อยู่แล้วนี่ว่าเรือลำนี้เป็นของใคร หืม เมื่อกี้เธอพูดอะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าลูซิโอไม่ได้พูดอะไรนะ
แปลกจัง เสียงนั้นแหลมมาก และฉันก็คิดว่าเสียงนั้นมันเป็นเสียงของนิมฟ์ ฉันอยู่นี่ไง นี่ไง อ๋อ นี่เป็นเจ้านายของนิมภาษาอะไรกัน น่าสมเพชจริงๆ เอาแล้วนี่มันลูซิโอเวอร์ชันไหนกัน
เฮ้ยลูเบอร์ไม่เจอกันนานเลยนะ
เอาทั้งสองรู้จักกันเหรอ
ฉันได้ยินว่าเจ้านายของเธอถูกเรียกตัวโดยวีรบุรุษก็คือเธอซิอุสินะช่างน่าวิเศษอะไรเช่นนี้
อย่าทำตัวเป็นยายโง่สิยายบ้านนอก นอกจากลูซิโอแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นนิมฟ์ไหนลูซิโอบอกว่านิมฟ์ตัวสูงที่ไหนได้ไม่ใช่เลย ลูเบอร์นายมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ฉันบอกให้นายพาแขกไปที่ห้องพักไม่ใช่เหรอ ท่านเทซิอุสค่ะ ค่ะ ท่านเทซิอุสครับไม่เป็นไรครับสองคนนี้ดูเหมือนจะรู้จักกันผมก็เลยปล่อยให้พวกเขาคุยกันนะครับ โอ้โหงั้นเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรขอโทษนะลูเบอร์ ยังไงก็ตามเราจะออกเรือในไม่ช้ารีบไปจัดการให้เรียบร้อยเร็ว นายพาฉันไปตอนนี้ได้ไหม ตามมา นี่พวกคุณพักห้องนี้ได้ ว้าวเป็นที่ที่ดีเลยทีเดียวใช่ไหม
ห้องพักนี้ยังดีกว่าห้องพักของเราเมื่อคืนอีก
อีกอย่างหนึ่งขอบคุณมากนะที่ช่วยปกป้องผมต่อหน้าท่านเทซิอุส ไม่เป็นไรอย่ากังวลไปเลยเพื่อนของลูซิโอก็เหมือนน้องชายของฉันน่ะ
แล้วทำไมเพื่อนของฉันถึงเป็นน้องชายของนายล่ะ
ก็พวกเขาไม่ได้เป็นพี่ชายนี่
นายเพิ่งเจอเขาเป็นครั้งแรกในชีวิตคิดว่าการเรียกเขาว่าน้องชายมันไม่เร็วไปหน่อยหรอ
ลูซิโอได้พบกับวีรบุรุษที่ยอดเยี่ยมจริงๆหืม อะไรกระทบกับจิตใจของเขากระทันหันเทอร์ซิอุสปฏิบัติกับเขาไม่ดีหรอ
ไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกฉันได้ยินมาว่าท่านเทอร์ซิอุสใจดีกับทุกคนพวกเรานิมฟ์เป็นแค่ผู้ช่วยเท่านั้นนั่นก็เป็นเหตุผลที่นายแปลกมากฮาจุน
งั้นเธอก็ช่วยทำให้มันดีๆสิ แน่นอนเทพเจ้าและวีรบุรุษที่ฉันเคยได้พบมาปฏิบัติกับนิมฟ์ราวกับเป็นแค่วัตถุและตำนานกรีกมาถึงเราจากยุคที่เป็นทาสก็เป็นเรื่องปกติ มันยากสำหรับคนในยุคใหม่ที่จะเข้าใจเรื่องนั้นนะ ในที่สุดเราก็ได้กลับมาแล้ว สู่เขาวงกตอันน่าสะพรึงกลัว และนี่ก็คือเกาะกรีก
มีแต่ซากปรักหักพัง
ผู้คนที่นี่ตายอย่างน่าสยดสยองสินะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ มิโนทอร์ทำทั้งหมดนี้ เราต้องหาผู้รอดชีวิตโดยเร็วที่สุด
ดูนั้นสิครับ อาคารนั้นยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบอยู่อะ
วิหารของโพไซดอน ดูเหมือนมันจะตัดสินใจที่จะไม่แตะต้องมัน จริงด้วย ถ้ามิโนทอร์ทำลายวิหาร มันก็คงจะไม่จบลงแค่การถูกลงโทษ <laughs> รอยเลือดสิ้นสุดลงหน้าประตูเหล่านี้ งั้นบางทีของข้างในมัน มิโนทอร์
ทุกคนมีคนมาช่วยพวกเราแล้ว
ช่วยพวกเราด้วย
ไป
เฮ้ย โชคดีที่ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ที่นี่ ท่านเทซิอุส พาผู้รอดชีวิตทั้งหมดไปที่เรือ ดีที่ทุกคนปลอดภัยนะครับ แต่พวกเขาก็มีน้อยเกินไป แล้วก็สัตว์มิโนสก็ไม่อยู่ที่นี่ด้วย
ท่านเทซิอุสข้าขอโทษ
อะไรนะ
สัตว์ประหลาดนั่นจับตัวกษัตริย์ไปแล้ว ลากพระองค์หายไป
แล้วเขาพาไปที่ไหนกันล่ะ
เขาเอาเข้าไปในเขาวงกตอันน่าสะพรึงกลัว ที่ไม่มีทางหนีออกมาได้
บ้าชิบฉันไม่คิดว่าจะต้องกลับไปที่นั่นอีก ถ้าเราไม่รีบแล้วล่ะก็ หายนะจะเกิดขึ้น
โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ